ถ้าคุณเกิดในปี 2523 ถึง 2540
ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน
ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มเรื่องการเงินยังไง
คลิปนี้ต้องฟังครับ
มี
Wealth and Health Channel ข้อมูลการเงินและสุขภาพที่น่าสนใจ ในมุมมองที่น่ามอง
ก็มาเหมือนเดิมนะครับนะผมหยงครับ
ครับ และผมโจเจ้าเก่า
นะครับ วันนี้
ครับวันนี้เรา
นะครับเอามาจากหนังสื
เรื่องอะไรฮะ
อชื่อว่า The Financial Diet ของ Chelsea Fagan
เชลซีทีมบอล
ไม่ใช่นะครับ เขาเป็นนักเขียนระดับโลกเลยของ Chelsea Fagan นะครับซึ่งเขาบอกเล่มนี้มันเหมาะสุดๆเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ในยุค
โอเค
Gen Y
Gen Y Millennial นี่ Gen Y หรือเปล่า
Millennial เนี่ยก็คือ Gen Y เช่นเดียวกันครับ
อ๋อก็คือช่วงคนที่เกิดในปี 2523 ถึง 2540 หรือว่าอายุประมาณแบบตอนนี้ก็น่าจะ
ก็คือ
26 แล้ว
อ๋อประมาณ 26-30 กว่าๆถูกไหมโอ้โหแปลว่าจริงๆเนี่ยกินคนทำงานเนี่ยเรียกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว
นะครับถึง ใช่ครับผม อืม
นะฮะเอ๊ะทำไมแล้ว Millennial เนี่ยทำไมเขาบอกว่าเป็นคนที่ต้องให้ความสำคัญขนาดนี้แล้วกันเนาะเพราะเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ในยุค Gen Y หรือว่า Millennial เองเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เงินแบบไม่ค่อยคิดแล้วกัน
จริงครับ
นะฮะใช้ก่อนคิดทีหลังแต่เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้ของ Chelsea Fagan เนี่ยนะฮะหรือว่า The Financial Diet เนี่ยเขาบอกว่ามีวิธีง่ายๆฮะมี3อย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงิน
สามอย่าง อืม
แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลยครับคุณโจ
โอเคมีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
เอาข้อแรกก่อนดีกว่าฮะเป็นอะไรครับคุณโจ
เรื่องว่าเราต้องรู้ครับสี่สิ่งที่อย่าทำห้ามทำเลยนะ
คืออย่างแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าอะไรห้ามทำ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ
อันแรกฮะ อย่าใช้บัตรเครดิตครับเมื่อเราไม่สามารถจ่ายเงินได้เต็มจำนวน
ครับอันนี้เห็นด้วยนะครับเพราะแต่ว่าบัตรเครดิตจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถบิวพวกยอดอย่างผมเองเนี่ยก็คือใช้เพื่อสะสม mileage
อืม
อะไรพวกนี้ได้เช่นเดียวกันแล้วมันทำไมถึงอย่าใช้บัตรเครดิตถ้าไม่สามารถจ่ายได้เต็มจำนวนนะครับ
เพราะว่าจริงๆเราอ่ะทุกคนมีความต้องการเห็นของอยากได้พอรูดปุ๊บแต่เราอาจจะหาเงินมาจ่ายไม่ทันโดนดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ อ๋อซึ่งดอกเบี้ยบัตรเครดิตนี่แพงมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ20กว่าเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ตามนะครับบัตรเครดิตเนี่ยมันมีประโยชน์ของมันเนาะมันช่วยการบริหารค่าใช้จ่ายช่วยให้ใช้เงินได้สะดวกขึ้นเราไม่ต้องถือเงินสดก็ได้แต่มันอยู่ที่วินัยของเราแต่ละคนรู้จักใช้มันนะครับ
ครับแปลว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยจริงๆคือเป็นตัวทำร้าย ร่างกายเราอันดับแรกๆเลยนะฮะ
อืม โดนก่อนเลยครับถ้าจ่ายไม่ทัน นะครับผม
ครับ อันที่สองฮะ
เรื่องที่สองครับอย่าทำตัวเลียนแบบคนอื่นอ่า
เอ๊ะเลียนแบบคนอื่นนี่ยังไงฮะ
เคยไหมเคยไหม
เลียนแบบไลฟ์สไตล์คนอื่น
เห็นคนอื่นแบบ เนี่ยช่วงนี้ที่เราอัดวิดีโอนี่แบบ มี iPhone ตัวใหม่ออกโอ้
โอ้ครับ
ต้องมีเปล่าต้องมีของมันต้องมี
ของมันต้องมี
แฮชแท็กนี้มาทันที
โอ
นะค้รับถ้าเขามีผมต้องมี
อืม
เขามียังไง
โดยไม่ได้ดูว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับเราจริงๆไหมใช่ไหมเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยเห็นคนอื่นมีก็ต้องมีหรือว่าไลฟ์สไตล์เหมือนแบบเราอาจจะดูพวกยูทูบเบอร์หรือว่าคนอื่นๆเนี่ยแล้วก็ซื้อของที่ทำตามเขาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับบางคนต้องการมีของบางอย่างเพื่อต้องการความยอมรับในสังคมโดยไม่ดูฐานะโดยไม่ดูแบบกำลังการหาเงินของเราด้วยซ้ำ
นะครับซึ่งอันนั้นมันก็ผิดไปนิดนึงนะฮะไม่ค่อยประมาณตัวนะครับ
ใช่ครับผม ครับเรื่องที่3ครับอย่าออกไปเที่ยว ถ้ายังไม่ได้เช็คเงินของตัวเอง
โอ้โห นะครับสะดุ้งนิดนึงนะครับถ้าสมมติเวลาออกไปเที่ยวเนี่ยจริงๆสำคัญเลยคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าไปเที่ยวเที่ยวได้แต่ต้องเช็คดูว่าไม่เกินกำลังของเรา
ครับ ยังไงยังไง
ถูกไหม นะฮะก็คือสมมติว่าเวลาจะไปเที่ยวที่ที่หนึ่งแล้วกันควรจะมีแผนสำหรับการเที่ยวที่นั้นๆนะหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องให้รู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีกำลังเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
อย่าไปเที่ยวว่าแบบโอ้ตามทุกที่ เพื่อนเราเคยไปที่นี่นะหรือว่าแบบอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเคยไปที่นี่เคยไปมาแล้วหรือว่าต้องพัก5
อ่า
6 7ดาวอะไรเงี้ยฮะ
เอาเป็นว่าเหมือนกับว่าเราต้องรู้งบประมาณของตัวเอง
ครับใช่ครับ
ในการจะไปเที่ยวแต่ละที่นะครับ
อ่า อ่าถูกต้องเลยครับ
โอเค เรื่องที่4ครับที่ไม่ควรจะทำนะฮะก็คืออย่าคิดว่าการออมเงินเนี่ยจะเกิดขึ้นเองเหมือนเวทมนต์
โอ้นะฮะ หมายว่าจริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบคิดว่าการออมเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเราในปัจจุบันหรอกครับคุณโจ
อ้าวแล้วจะออมเมื่อไหร่ล่ะครับ
เป็นเรื่องของเราเนี่ยแหละแต่เป็นเรื่องของเราในอนาคต
อนาคต
คือ
ฟังดูไกลนะ
ไม่ต้องหรอกก็คือแบบเดือนนี้ยังไม่ออมแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะเริ่มออมแล้ว
อืม ครับ
นะฮะและไอ้เดือนหน้าเนี่ย
ก็คือเดือนหน้าครับ
ครับมันไม่เคยมาสักทีเลยนะครับ
ครับเริ่มทันทีนะครับอย่ารอ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอย่าเอาภาระในการออมของเราเนี่ยหรือว่าเอาวินัยในการออมของเราเนี่ยผลักภาระให้คนอื่นในอนาคตแล้วกัน
เห็นด้วยครับผม
อ่ะถัดมาอันนี้คือ4ข้อที่ต้องรู้ว่าอย่าทำถูกไหมฮะแต่ว่ามีอะไรครับข้อที่ 2
อืม แต่อันนี้มาดูดีกว่าว่าไอ้เรื่องที่ต้องทำเนี่ยเขาทำอะไรกัน
โอ้อันที่2แล้วเนาะนะครับ
ครับก็คือต้องมีการทำบัญชีของตัวเองครับบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรอย่างนี้นะครับรู้ว่ารายรับเราเข้ามาเท่าไหร่รู้ว่ารายจ่ายออกไปเท่าไหร่ครับ
อืม นะครับหรือว่าคำภาษาอังกฤษเนี่ยฮะเขาบอกไว้ว่า money without budget is like champagne without glass นะครับหรือว่าแปลภาษาไทยว่าอะไรครับ
การใช้เงินโดยที่ไม่ได้ตั้งงบประมาณเปรียบเสมือนแชมเปญครับที่ไร้แก้ว
โอ้โห
ลึกซึ้งลึกซึ้งจริง
นะครับ อ่ายังไงฮะยังไงฮะประโยชน์ของการทำงบประมาณของตัวเองเนี่ยคือยังไงฮะ
ๆผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่รู้ครับว่าตัวเองได้รายได้เท่าไหร่
อืมอืมอันนี้รู้อันนี้รู้
ใช่ไหมเงินเดือนอะไรเท่านี้อะไรอย่างนี้เข้ามาทุกคนรู้หมดครับว่าได้เงินแต่เวลาจ่ายครับมีกี่คนกันที่รู้ว่าตัวเองจ่ายออกไปรวมแล้วเท่าไหร่มีกี่คนที่บันทึกมีกี่คนที่จดว่ามีจ่ายออกไปอะไรบ้าง
อืม ใช่ใช่เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็คิดว่าเออเราก็ประหยัดนะเออแต่ทำไมเงินน่ะมันไม่เคยเหลือสักทีเลยเออถูกไหมนะฮะ
อืม ครับ รู้ตัวอีกทีก็อ้าวโดนไปละเยอะเลยทั้งบัตรเครดิตส่งมาเช็คทีเหลือไม่เหลือเงินในบัญชีแล้วก็มีนะครับ
อืม อืม นะครับหรือว่าจริงๆเนี่ยสามารถประหยัดได้แล้วกันเนาะประหยัดว่าแบบเอ๊ะต่อไปเนี่ยเราใช้อะไรฟุ่มเฟือยหรือว่าแบบสามารถประหยัดกับอะไรได้แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนแบบไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยว่าเอ๊ะการทำงบเนี่ยมันคือยังไงมันมีวิธีง่ายๆไหมฮะว่าแบบควรจะแบ่งงบแต่ละอย่างเนี่ยยังไงดีฮะคุณโจ
เรามีกฎง่ายๆมาฝากครับ
กดอะไรครับคุณโจ
นะขอแนะนำกฎ50 30 20
อันนี้หวยงวดนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่สัดส่วนด้วย
อ๋อครับ
<laughs> ไม่ใช่หวยครับ
นะฮะ โอเคครับ
50 เนี่ยก็คือเรื่องการใช้จ่ายตาม need ตามความจำเป็น เช่นพวกการค่ากินค่าอยู่ค่าเช่าค่าใช้จ่ายรายเดือนที่เป็นค่าใช้จ่ายสำคัญในการใช้ชีวิต
อืม ครับโอ้โห50%เนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นนี่แหละเออนะครับคือแบบมีอะไรก็ไปใช้จ่ายในให้เหลือ50%ของเงินที่ได้รับเข้ามา
ถูก ครับก้อนที่2
ครับ
30นะครับ
เอ้30นี่เอาไปทำอะไร
ของที่อยากได้วอนมากๆอยากได้เอาไปช้อปปิ้งหน่อยเสื้อผ้างานอดิเรกพวกนี้อะไรที่ไม่ใช่ของจำเป็นแต่เราก็ใช้มันได้นะครับไม่ใช่ว่าชีวิตจะใช้แต่ของไม่จำเป็นบางทีเราซื้ออะไรที่มันช่วยสร้างความสุขให้ในใจเราก็ดีเหมือนกัน
อืม อืมครับ อ่า โอเคก็คือแบบ50กับ30เนี่ยคือใช้ need กับใช้ตัว want แหละเออนะครับ
ใช่ครับส่วนที่เหลือครับ20นะครับก็คือ saving for future คือการเก็บออมเพื่ออนาคตครับ
อ๋อครับแปลว่า50เนี่ยคือจำเป็น30เนี่ยอยากได้แล้ว20เนี่ยก็คือเก็บออมเพื่ออนาคต
ใช่ครับ
โอ้ก็ดูฟังดู make sense แล้วก็ทำตามง่ายมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับแต่ยังไงก็ตามครับรายได้ที่เราได้มาผมแนะนำให้มีการเก็บออมก่อนเป็นอย่างแรกแล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยไปแบ่งใช้จ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ
ต้องรู้อันสุดท้ายครับคุณโจนะครับ
โอ้โหอันนี้
ต้องรู้ว่าการลงทุนเนี่ยไม่ยากนะฮะและต้องเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยครับ
Gen Y เราก็ขั้นต่ำก็26แล้วนะ
<laughs> นะครับ
ไม่ทันแล้วหรือเปล่า
เริ่มเขาบอกว่าการปลูกต้นไม้ที่ดีที่สุดเนี่ยเหมือนการเอาเงินดีที่สุดเนี่ยคือเมื่อ10ปีที่แล้ว
ครับผม
ดีถัดมาเนี่ยคือ ตอนนี้ครับวันนี้
แต่ถ้าวันนี้ไม่ทันพรุ่งนี้ก็ยังทันนะครับ
อ่า ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ก็ดีนะฮะ
เห็นด้วยครับ
ครับนะฮะ
ในเรื่องแรกเนี่ยเราลองดูก่อนว่าเวลาเราทำงานใช่ไหมชีวิตเราเนี่ยทำงานเพื่อเงิน แต่ถ้าเกิดเรามีการปลูกไม้ปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็คือการให้เงินของเราเนี่ยมันทำงานเพื่อ เพื่อตัวเราเองครับให้เงินทำงาน
อืม เอ๊ะมีให้เงินทำงานด้วยเหรอฮะปกติทำงานเราก็ได้เงินมาให้เงินทำงานนี่คืออะไรฮะ
เราได้เงินมาเนี่ยเราเอาเงินของเราไปลงทุนได้ไปซื้อหุ้นซื้อกองทุนหรือแม้กระทั่งไปซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้วปล่อยเช่าได้มีห้องเช่ามีคอนโดก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ ครับ อืมก็คือให้เงินก้อนเนี้ยก็คืองอกเงยต่อก็คือไม่เป็นการทำให้เงินมันขี้เกียจถูกไหมฮะ
ใช่ครับผลตอบแทนที่ได้มานะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าหรือเงินปันผลมันก็คือรายรับที่กลับเข้ามาในอนาคตเองครับ
อืม อืมแล้วมันก็สามารถทำงานแทนที่เราอยู่ได้เรื่อยๆด้วย
ใช่ครับวันที่ต้นไม้เหล่านี้เติบโตขึ้นมันก็จะผลิดอกออกผลมาให้เราเอง
อ๋อโอเคครับ
สุดท้ายครับเราขอฝากว่ามันจะมีกฎอยู่กฎหนึ่ง
อืม
ที่อยากให้ทุกคนเข้าใจก็คือกฎ72
กฎ72 กฎอะไรครับเนี่ยฮะ
กฎ 72ต้องบอกว่าเราไว้ใช้อธิบายครับว่าสมมุติเราลงทุนในของอย่างหนึ่งเช่นลงทุนเงินลงไปในหุ้นนะครับสัก100
ครับ
บาทจะโตเป็น2เท่าเป็น200 บาทเนี่ย
อ่า
ใช้เวลาแบบ กี่ปี
โอ้ครับฮะมีตัวอย่างไหมฮะ
สมมุติว่าเราฝากเงินเนาะดอกเบี้ยเยอะๆหน่อยสัก 7.2%
ครับฮะ
นะครับเอา72เนี่ยหาร 7.2
ครับ
ได้10แปลว่าภายใน10ปีเนี่ยเงินที่เราฝากเนี่ยจะโตเป็น2เท่า
อืม อ๋อก็คือโตเป็น200ภายใน10ปี
ถูกต้องครับ
โอ้นะครับซึ่งจริงๆกฎเนี้ยนะครับได้รับรางวัลโนเบลด้วย นะครับโอเคสมมุติแล้วกันเนาะนะครับว่าจริงๆกฎ72เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับสมมุติว่ามีเงินเก็บเนี่ยอยู่200,000
ครับ
บาท
200,000
ครับฮะ10ปีผ่านไปถ้าได้ผลได้ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 7.2%นะครับ 10ปีเนี่ยคือมันคือ2เท่าถูกไหมมันจะกลายเป็น400,000
ครับ
บาท
โอ้จริงครับ
นะครับแต่ในอีก10ปีให้หลังเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มอีก200,000นะครับคุณโจนะครับมันจะเพิ่มจาก400,000เนี่ยกลายเป็น800,000 บาท
ก็โตอีก2เท่า
ใช่ครับฮะแล้วภายในอีก10ปีเนี่ยนะฮะจาก800,000 บาทเนี่ยจะกลายเป็น1.6 ล้านครับ
อันนี้ก็คือต้องโตเป็น2เท่ามันก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับเนี่ยคือภายในระยะเวลา30 ปีเนี่ยนะฮะโตจาก 200,000กลายเป็น1.6
30 ปีโอ้ 8 เท่า
ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินยิ่งเยอะมากเท่าไหร่นะฮะไอ้ตัว
ครับ
compound เนี่ยนะฮะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ดีจริงๆครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารู้จักวางเงินให้ถูกที่นะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยให้เงินทำงานให้เราครับ
ก็คือต้องรู้จักเนี่ยเห็นไหมว่ายิ่งวางเร็วเนี่ยเงินยิ่งงอกเงยเยอะนะครับครั้งนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะฮะสุดท้ายเลยก็คือเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับ
ครับ ครับ
Saving money isn't about depriving yourself, it's about deciding you love future you as much as you love you today.
การเก็บออมไม่ใช่การพรากเงินของคุณไปแต่มันเป็นการที่คุณตัดสินใจได้ว่าคุณรักตัวเองในอนาคตเท่ากับตัวเองในปัจจุบันครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็มี 3 อย่างที่ต้องรู้ด้วยกันนะฮะก็คือ
ครับ
1 ก็ต้องรู้ข้อที่ไม่ทำ
ใช่ไม่บัตรเครดิต
อันที่ 2 ก็คือต้องรู้งบตัวเองนะครับอันที่
ใช่ครับทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วย
3 ก็คือต้องเริ่มลงทุนนะครับ
ถูกต้องเริ่มวันนี้เลยนะ
อย่างที่บอกว่าปลูกต้นไม้ดีที่สุดคือ
วันนี้นะครับ
สุดท้ายนะครับ Wealth and Health Channel ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Wealth and Health Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ